เคล็ดลับความสวยไม่ว่าจะเป็นเรื่องผิวเรื่องสายตานะคะ ดูแลร่างกายภายในสู่ภายนอกค่ะครูปามีนะคะเคล็ดลับมาบอกพวกเราทุกคนในทุกๆวันที่ครูปาได้กินนะคะ กับผลิตภัณฑ์ TSW รวยงงในดงเงินค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแนะนำคอลลาเจนฮาเนตี้นะคะเป็นปิโกคอลลาเจนที่ดีที่สุดค่ะนะคะ ไม่ผสมแป้งไม่ผสมน้ำตาลไม่ทำให้อ้วน ไม่เหม็นไม่มีกลิ่นคาวเลยนะคะ ตัวนี้เด็ดและดีมากๆเลยคอลลาเจนของเราและนะคะ ตัวต่อไปค่ะเป็นเอสเซน่าค่ะเป็นสเต็มเซลล์นะคะที่ดีที่สุดมากเลย เป็นสเต็มเซลล์ผลไม้ค่ะ แต่โหบำรุงสารอาหารมากกว่าวิตามินซีนะคะ และตัวต่อไปค่ะเป็นนะคะไอโฟกัสสุดยอดนะคะ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่บำรุงสายตาค่ะนะคะ สายตาเราใช้สายตาในการดูโทรศัพท์ดูโทรทัศน์นะคะบำรุงเนื้อเยื่อสายตาของเราตัวนี้ดีมากเลย แล้ววันนี้นะคะครูปาก็มานะคะผสมผสานกันนะคะ ตัวแรกของเราก็จะเป็นฮานิตี้หนึ่งซองแบบนี้นะคะ เราก็จะนะคะผสมกันกินนะคะ ในการชงใส่น้ำนะคะเนาะนี่ นะคะ ปิโกคอลลาเจนของเราบำรุงนะคะ ทั้งข้อทั้งกระดูกนะคะนะคะ ทั้งข้อทั้งกระดูกไม่ว่าจะเป็นระบบขับถ่ายผิวพรรณคอลลาเจนของเราตัวนี้เด็ดจริง ๆเลยนะคะ อยากแนะนำให้สาวๆทุกคนได้กินส่วนนะคะเอเจน่าของเราเป็นซองแบบนี้นะคะ เป็นสเต็มเอ่อเป็นนะคะสเต็มเซลล์นะคะ ที่บำรุงนะคะ ดูแลภายในระบบร่างกายของเรานะคะ ให้เซลล์ของเราแข็งแรงเซลล์ของเราสมบูรณ์เม็ดเลือดของเราสมบูรณ์ตัวนี้ก็ดีเลิศนะคะ นะคะและไอโฟกัสค่ะที่พลาดไม่ได้เลยเพราะเรานะคะ ยุคนี้นะคะ คนยุคใหม่จับโทรศัพท์มือถือดูแต่โทรทัศน์นะคะ อยู่บ้านไม่ต้องทำอะไรนะดูโทรศัพท์มือถือกันเราก็ต้องบำรุงสายตาเราเป็นเรื่องสำคัญมากเลยนะคะสามตัวนี้ครูเชื่อเหลือเกินค่ะว่านะคะเป็นที่ต้องการของร่างกายของเรามากๆ รวมถึงนะคะ เป็นคอลลาเจน รวมถึงสเต็มเซลล์รวมถึงนะคะ การบำรุงสายตาของเรานะคะ ร่างกายของเราต้องการมากๆเลยนะคะ และครูปาก็ให้ผลิตภัณฑ์ของ TSW ค่ะดูแลนะคะ ดูแลในเรื่องของระบบร่างกายของครูค่ะนะคะ ใครที่เคยเห็นภาพครูในเมื่อก่อนกับตอนนี้นะคะ แตกต่างกันเหลือเกินนะคะ ครูได้ดูแลตัวเองไม่ใช่แค่รักตัวเองอย่างเดียวค่ะ แต่เราดื่มผลิตภัณฑ์ดีๆ แบบนี้นะคะ ให้กับร่างกายของเรานะคะ ไม่ว่าคุณจะ ให้พ่อให้แม่กิน ให้ครอบครัวคุณกินมันก็ดีต่อร่างกายจริง ๆ ค่ะนะคะ อยากผิวสวย อยากผิวใสอยากหุ่นดีไว้ใจเถอะค่ะ อยากให้ทุกคนได้เปิดใจลองกินดูนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ กับนะคะสินค้าในระบบ TSW มีให้เราตอบโจทย์นะคะในไม่ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริม ไม่ว่าจะเป็นสกินแคร์ไม่ว่าจะเป็นสินค้าความเชื่อความมงคลนะคะ มีให้คุณเลือกมากมายเลยนะคะ ถ้าอยากหุ่นสวยผิวใสลองนะคะสามตัวนี้ดูนะคะ และมีอีกหลายตัวในการดูแลนะคะ ไว้ใจให้กับตัวคุณนะคะ ถ้าคุณเชื่อมั่นเชื่อมือเชื่อถือใน TSW ค่ะ ลองเปิดใจนะคะ กับระบบ TSW รวยงงในดวงเงินกับคุณตาค่ะนะคะ ผลิตภัณฑ์ของเรามาเพื่อตอบโจทย์นะคะ กินจริงรีวิวจริงใช้กันจริงค่ะนะคะ และที่สำคัญค่ะนะ วันนี้ครูปาก็มาร่วมแคมเปญรีวิวเป็นรับเงินล้านกับคุณสิตาค่ะ ถ้าเห็นคลิปนี้แล้วถูกใจนะคะ สนใจสอบถามสั่งซื้อกับตัวแทนจัดจำหน่าย ทั่วโลกได้เลยค่ะ และนะคะอย่าลืมกดไลค์